สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุยก่อนเกมกันอีกครั้งแล้วนะครับผม โดยในช่วงนี้เราก็จะมาพูดคุยกันก่อนเกมการแข่งขันในแต่ละสัปดาห์ของ Fernando Alonso กันนะครับ โดยคลิปนี้ก็เป็นก่อนเกมครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับ Formula1 ฤดูกาล 2025 นะฮะ ก็เป็น ฤดูกาลที่ไวพอสมควรนะครับผม เพราะอย่างที่ บอกไปว่าตัวผมเนี่ยยังติดอยู่กับการเปิดตัวลายรถของปีนี้อยู่เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสนามสุดท้ายแล้วนะครับ กับศึก Abu Dhabi Grand Prix 2025 นะฮะ โดยการแข่งขันที่สหรัฐเอมิเรตส์เนี่ยจะจัดขึ้นณสนามยาสมารีนาเซอร์กิตนะครับผม แข่งขันกัน 58 รอบความยาวสนาม 5.281 กิโลเมตร แล้วก็ในสนามแห่งนี้เนี่ยมีทั้งหมด 16 โค้งนะครับผม แล้วก็ระยะทางในการแข่งขันเนี่ย 306.183 กิโลเมตรนั่นเองครับ การแข่งขันจะจัดขึ้น 3 วันครับผม เริ่มต้นที่วันศุกร์วันแรกจะเป็นรอบ FP1 แล้วก็ FP2 รอบ FP1 เนี่ยจะเริ่มตอน 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งนะฮะ แล้วก็จะกลับมาในรอบ FP2 เนี่ยตอน 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับผม วันเสาร์วันที่2เนี่ยจะเป็นรอบ FP3 แล้วก็ Qualify นะฮะ โดยในรอบ FP3 เนี่ย จะเริ่มตอน 5 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่ง แล้วก็ในรอบ Qualify เนี่ยจะเริ่มอีกครั้งตอน 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ แล้วก็ในวันอาทิตย์ครับวันที่ 3 เวลา 2 ทุ่มจะเป็นรอบการแข่งขันจริง ต่อมาเดี๋ยวเรามาย้อนดู 5 การแข่งขันหลังสุดของ Alonso กับอาบูดาบีกันครับ ปี 2024 ครับกับทีม Aston Martin จบในอันดับที่ 9 ปี 2023 กับทีม Aston Martin จบในอันดับที่ 7 ปี 2022 กับทีม Alpine ไม่จบการแข่งขันเนื่องจากปัญหาน้ำรั่ว ปี 2021 กับทีม Alpine จบในอันดับที่ 8 แล้วก็ปี 2018 กับทีม McLaren จบในอันดับที่ 11 ซึ่งปี 2018 เนี่ยก็เป็นสนามสุดท้ายของ Alonso นะครับ ก่อนที่จะแขวนพวงมาลัยไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยกลับมาในปี 2021 ซึ่งก็จะมี ซีน icon ที่ไปโดนัทนะฮะพร้อมกับลุยส์แฮมิลตันแล้วก็เซบาสเตียนเฟสเทลนะฮะซึ่งก็เป็นภาพ iconic อีกภาพหนึ่งในฟอร์มูล่าวันเลยนะครับ โดยค่าเฉลี่ยการ qualify ของ Alonso ในสนามนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9.57 นะฮะ ซึ่งก็อยู่ที่ประมาณที่ 9 ที่ 10 เนี่ย ประมาณนี้ ส่วนอันดับที่จบได้เฉลี่ยอยู่ที่ 8.46 นะครับผมซึ่งก็ประมาณที่ 8 หรือประมาณที่ 9 เนี่ยซึ่งก็อยู่ประมาณ ปลาย top 10 นะฮะสำหรับอันดับที่ Alonso น่าจะ qualify ได้แล้วก็จบได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเกรดสถิติน่าสนใจของ Alonso กันนะฮะ โดย Alonso ไม่เคยชนะได้เลยนะครับผมที่อาบูดาบีแล้วก็มีความพ่ายแพ้ที่ค่อนข้างใหญ่หลวงนะครับผมในปี 2010 ที่จบในอันดับที่ 7 แต่อันดับที่ 7 เนี่ยมันใหญ่หลวงยังไงมันใหญ่หลวงครับเพราะว่า Alonso พลาดท่าเสียแชมป์โลกให้กับเฟสเทลนะฮะในสนามนี้ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้กันในตอนนั้นนะฮะ โดย Alonso ก็พลาดแชมป์โลกสมัยที่ 3 ของเขาไปแล้วก็เป็นแชมป์โลกสมัยแรกของเฟสเทล ส่วนอันดับที่ดีสุดครับผมในสนามนี้ก็คือที่ 2 ซึ่งก็จบได้ 2 ปีหลังจากพลาดแชมป์ครับในปี 2011 แล้วก็ 2012 กับทีม Ferrari นั่นเองครับผม ก่อนเกมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับแอสตันมาตินนะครับผมเพราะว่า ภารกิจในปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอะไร สลักสำคัญอะไรนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตารางประเภทนักขับตารางประเภททีมซึ่ง นักขับเนี่ยก็พอมีได้ลุ้นที่จะจบได้ดีกว่าอันดับที่อยู่ในตอนนี้นะครับส่วนอันดับประเภท ทีมเนี่ย ตามอยู่10กว่าแต้มซึ่งก็ มันจบได้ไหมมันจบได้ครับแต่ว่าจากค่าเฉลี่ยของ Alonso เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากแล้วก็ผมไม่รู้นะครับว่า Red Bull เนี่ยเขาจะ ทุ่มทั้ง2ทีมเลยหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็น ทีมพี่ทีมน้องยูกิลอสันฮัจจาเนี่ยเพื่อช่วยให้แม็กอาจจะมีโอกาสคว้าแชมป์โลกสมัยที่5นะครับผมก็ไม่รู้ว่า ทางทีมนั้นเนี่ยจะทุ่มสุดตัวแบบเกณฑ์ทุกอย่างที่มีไปหรือเปล่านะฮะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแอสตันมาตินก็ยากครับที่จะไปเบียดนะฮะ โดยบทสัมภาษณ์ของ Alonso เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสบายนะครับผมของศึกที่แล้วก่อนที่จะเข้าสนามนี้สนามสุดท้ายเนี่ย ก็ทุกอย่างตอนนี้มองไปที่ปี 2026 กันหมดแล้วซึ่งก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับผมปีนี้ก็ ขับประคองตัวไปเพื่อให้ปี 2026 เนี่ยลงตัวที่สุดนะฮะ ก็หวังว่า Alonso กับทีมเนี่ยจะทำผลงานได้ดีในสนามนี้นะฮะสนามสุดท้ายก่อนที่จะ ไปแข่งในปีหน้าซึ่งก็เป็นปีสุดท้ายของ Alonso ย้ำอีกครั้งหนึ่งตามสัญญานะฮะ ที่เหลืออยู่อีก1ปี ซึ่งก็คือปี 2026 นะฮะ ส่วนอันดับที่จะจบได้ก็ตามนั้นเลยครับประมาณ top 10 ลงมาเนี่ยประมาณที่ 7 แล้วกันถึง 10 เนี่ยแค่นี้ก็พอใจแล้วครับผมสำหรับแต้มกำลังใจของ Alonso และก็แอสตันมาติน สำหรับวันนี้คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมหากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคุยหลังเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ